สวัสดีครับ พี่กัปตันเอง คลิปนี้พี่กัปตันก็จะมาแนะนำคอร์ส MOCK TEST เคมี A-level นั่นเองครับสำหรับคอร์ส MOCK TEST เคมี A-level นะครับ บอกเลยว่าเป็นคอร์สที่พี่กัปตันและทีมงานตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าเป็นคอร์สที่พี่กัปตันและทีมงานคิดข้อสอบใหม่หมด และเป็นการจำลองทำข้อสอบเสมือนจริงด้วยครับ ในคอร์สจะพาน้องๆทำข้อสอบและจับเวลาจริงทั้งหมด ห้า ชุด ดังนั้นเหมือนน้องจำลองทำข้อสอบก่อนไปสอบจริงทั้งหมด ห้า ครั้งเลยครับ เวลาเราสอบจริงเราจะได้ไม่ตื่นเต้น และเราจะได้คะแนนที่มันดีกว่าสิ่งที่เราเคยทำในอดีตนั่นเองครับ สิ่งที่น้องจะได้รับในคอร์สนี้มีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นอย่างที่หนึ่งครับ น้องจะได้รับหนังสือ MOCK TEST เคมี A-level ครับ ในหนังสือจะประกอบไปด้วยกระดาษคำตอบที่สามารถฉีกได้และเอามาฝนได้ครับ และอย่างที่สองจะมีจำนวนชุดข้อสอบทั้งหมด ห้า ชุดในหนังสือเล่มนี้ครับ ซึ่งพี่กัปตันจะส่งให้ถึงบ้าน เพื่อที่น้องๆจะได้จำลองทำข้อสอบเสมือนจริง จับกระดาษแบบเป็นแผ่นจริงๆนั่นเองครับ ถัดมาของแถมที่สองครับ ตัวนี้พี่ชอบมากๆ เป็นคอร์ส Speed Test เคมี A-level ครับ คอร์ส Speed Test เคมี A-level ตัวนี้จะเป็นการทำข้อสอบแบบฝึก Speed Test ครับ ว่าง่ายๆ เป็นการทำข้อสอบเหมือน Lab Geek นั่นเองครับ ลักษณะของคอร์สนี้จะเป็นการฝึกให้น้องทำข้อสอบแบบเร็วๆ ทำข้อสอบ หนึ่ง ข้อภายในระยะเวลา สอง นาที โดยในวิดีโอก็จะเป็นข้อสอบเมื่อไหร่หมด สอง นาที ก็จะมีการเปลี่ยนข้อทันที แยกข้อสอบเป็นบทๆไว้ให้ครับ ถัดมาของแถมที่ สาม ครับ น้องจะได้เป็น Planner Score ครับ Planner Score นี้จะเป็นการดูว่าน้องทำข้อสอบแต่ละชุดได้กี่คะแนนนั่นเองครับ เพื่อเอามาวิเคราะห์ตัวเองในการสอบครั้งถัดไป ของแถมที่สี่ครับ จะเป็นการสรุปเนื้อหาเคมี ม สี่ ม ห้า ม หก แบบ short note จดเอง สิบ ชั่วโมงครับ ซึ่งตัวนี้พี่กัปตันแถมให้สำหรับคนที่ไม่เคยสรุปเนื้อหาเคมีกับพี่กัปตันมาก่อน ก็สามารถไปเรียนตัว สิบ ชั่วโมงนี้ก่อนที่เราจะมาทำข้อสอบ MOCK TEST กันได้ครับ ของแถมที่ห้า จะเป็นชุดข้อสอบเก่าครับ ซึ่งชุดข้อสอบเก่าน้องสามารถจำลองทำข้อสอบเพิ่มเติมได้จากข้อสอบจริงที่เป็นข้อสอบเก่าครับ ถ้าทำ MOCK TEST เสร็จแล้วก็ไปจำลองทำข้อสอบเก่า แล้วก็ดูเฉลยกับข้อสอบจริงได้นั่นเองครับ และสุดท้ายครับของแถมที่หกจะเป็นเวลาเรียนเป็น สอง เท่านั่นเองครับ ซึ่งคอร์สเรียนนี้จะสอนทั้งหมด สี่สิบสอง ชั่วโมง น้องก็จะได้เบิ้ลไปเลยครับ เป็น แปดสิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองครับ ดังนั้นน้องก็จะได้รับของแถมทั้งหมดตามนี้เลยครับ คอร์ส MOCK TEST เคมี A-level เหมาะสำหรับใคร พี่กัปตันแนะนำนะครับว่าคอร์สนี้เหมาะสำหรับน้องม หก ที่กำลังจะสอบเคมี A-level แน่นอนครับ โดยคนที่จะลงคอร์สนี้ได้ควรเป็นคนที่เก็บเนื้อหามาครบหมดแล้ว และก็มีพื้นฐานเคมีที่แน่นมากพอที่พร้อมจะสอบนั่นเองครับ ใครที่จบครบตรงนี้แล้ว มาจำลองทำข้อสอบตรงนี้ เพื่อฝึกจับเวลาในการทำข้อสอบให้เหมือนจริงมากที่สุด นั่นแหละครับ เหมาะสำหรับน้องม หก ที่จะสอบเคมี A-level ส่วนคนอื่นคนไหนที่ยังไม่ได้มีการเก็บเนื้อหามาพี่กัปตันไม่แนะนำให้ลงคอร์สนี้นะครับ
ถ้าพูดถึงระบบการเรียนนะครับ ระบบการเรียนของพี่กัปตันจะมีทั้งหมด สอง แบบนั่นเองครับ ระบบที่ หนึ่ง คือระบบรอบสดครับ และระบบที่ สอง ครับ คือระบบรอบเทปครับ พี่กัปตันขออนุญาตพูดถึงระบบรอบสดก่อนละกันนะครับ ระบบรอบสดนี้จะเป็นระบบที่เรียนสดผ่านซูมครับ ระบบนี้จะเป็นระบบที่ต้องรอติดตามครับว่าจะสอนสดเมื่อไหร่ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ chemistry k dot com หรือว่าช่องทางทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับพี่กัปตันจะพูดถึงระบบเทปนั่นเองครับ ระบบเทปของพี่กัปตันจะเป็นการเรียนการสอนบนเว็บไซต์ chemistry k dot com น้องสามารถเริ่มเรียนตอนไหนเวลาไหนยังไงก็ได้ โดยน้องจัดสรรเวลาของน้องเอง และที่สำคัญพี่กัปตันจะเบิ้ลชั่วโมงในการเรียนเป็น สอง เท่าของชั่วโมงของการสอนด้วยครับ โดยระบบของรอบเทปจะมีทั้งหมด ห้า ระบบดังนี้ครับ ระบบที่ หนึ่ง คือระบบ หนึ่ง เอ็ม อายุคอร์สเรียนจะเรียนได้ หนึ่ง เดือนครับ ระบบที่ สอง คือระบบ สอง เอ็ม อายุคอร์สเรียนจะเรียนได้ สอง เดือนครับ ระบบที่ สาม คือระบบ สาม เอ็ม อายุคอร์สเรียนจะเรียนได้ สาม เดือนครับ ระบบที่ สี่ คือระบบ หก เอ็ม อายุคอร์สเรียนจะเรียนได้ หก เดือนครับ และระบบที่ ห้า คือระบบ สิบสอง เอ็ม อายุคอร์สเรียนจะเรียนได้ สิบสอง เดือนนั่นเองครับ โดยแต่ละระบบจะมีราคาคอร์สที่แตกต่างกัน ดังนั้นน้องเป็นคนกำหนดได้เองครับว่าน้องต้องการเลือกเรียนระบบไหน ด้วยการดูระยะเวลาของน้องครับ ว่าน้องเหมาะสมที่จะลงคอร์สเรียนหรือระบบคอร์สเรียนแบบไหนนั่นเอง และถ้าใครนะครับมีคำถามตรงไหนสงสัยเพิ่มเติมอีกแล้วก็สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือ ไลน์ at chemistry underscore k ได้เลย และแอดมินของพี่กัปตันจะคอย service และก็จะคอยดูแลตอบคำถามให้กับน้องๆ ได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอน แล้วไว้พบกันในคอร์สนะครับ เคมีจะไม่ยากถ้าพวกเราเปิดใจ